ตับเพียบป้าเหี่ยมห้อยดีเนาะอ่ะอย่าพาเอาหนุ่มมือให้ <laughs> เนาะเจ้าก็หาบ่แม่นยาคูได้หนุ่มมือก่อน <laughs> หนุ่มมือนี่เห็นไม่ได้เฮาไม่ได้ตรวจน้ำยาทาให้เท่านั้นแล้วขนมมือ สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเชียงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ามาพบมาเจอกับบ่าวเชียงน้อยมื้อนี้พี่น้องเนาะบ่าวเชียงกับพาพ่อแม่พี่น้องมา อ่ามาเยี่ยมมายามอีกครอบครัวของสาวสาอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยที่เราอยู่นํกันสองคน อ่าผัวกับเมียนั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็อาชีพหลักๆเราก็ตอนนี้ก็มีแต่เฮ็ด ทานนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอาชีพมืดมิดว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยบ่เชียงเข้ามาหาเรามื้อนี้ก็มีทางอ่าผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นชื่อพี่ จิมมี่เนาะพี่น้องเอ้ยอยู่ฟังอ่าพังไทยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ติดตามรับชมอ่าในคลิปของบ่เชียงนี่แหละพี่น้องเนาะครับสำหรับครอบครัวของอ่าเอื้อยสาพี่น้องเอ้ยก็ อ่าฝากเงินจำนวนหกร้อยบาทพี่น้องเอ้ยให้บ่เชียงนี่มาเป็นสะพานบุญ อ่ามอบให้ทางครอบครัวของเอื้อยสาพี่น้องเนาะ โดยก่อนอื่นบ่เชียงก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางอ่าพี่เจมมี่หลายๆเด้อเนาะที่ไว้วางใจให้บ่เชียงนี่เป็นสะพานบุญให้ภายในมื้อนี้ กะบ่เชียงกะบ่มีหยังที่จะตอบแทนก็มีแต่คำอวยพรอวยชัยให้พี่และภายในครอบครัวจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเนาะเจ้าทำการทำงานสิ่งใดในตอนนี้ก็ขอให้การงานรุ่งเรืองในการที่งานตลอดไปเนาะสาธุ ปะโอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปรับไปชม อ่าน้ำกันอีกรอบหนึ่งพี่น้องเนาะสำหรับครอบครัวของเอื้อยสาพี่น้อยอาชีพมืดมิดสำหรับเผาถ่านพี่น้องเนาะปะโทพี่น้อยเนาะผู้พายุเข้าอีกแล้วพี่น้อย โอ้สองสามมื้อแล้วพี่น้องเนาะ อ่าผู้ยุดพาผลกะ ลมพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็ อ่าพายุเข้าพี่น้อย อืมทางถนนแปรเปื้อนนี่เด้นี่พี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสถานที่ อาณาท่านพี่น้องเนาะ ท่านของป้าของน้องธงพี่น้องเอ้ย ถือว่าใหญ่อลังการเนาะนี่ก็ อ่าก่อนหน้ากับบ่เชียงก็ได้ สั่งทานเพิ่นไว้อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามามื้อนี้ก็ น่าจะสต็อปไว้ก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่า พระฝนตกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเปียกเอาเมื่อได้ใช้งานมันบ่ได้อีกพี่น้องเนาะ อ่ะไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิสัมภาษณ์เพิ่นแล้วเดี๋ยวบ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า พายุมาอย่างรุนแรงพี่น้องเอ้ยเนาะปอโตฮะเบิ่งน้ำกันจักเด็กจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ผู้ ปอโทมามื้อนี้ว่าใส่กองนี่แล้วอันนี้เนาะ ฮะสบายดีอ้าย
ไปกิน
โอ้เป็นจังไดนี่เสียงคือบ่มีแท้นี่เมื่อยแฮงบ่
สบายดี
เออ อ่าโทเนาะ รึกกี่ดอนี่มาได้ ขึ้นโค้งเลยมื้อนี้เนาะขึ้นโค้งห้างเลยอันนี้ อ๋อโตมื้อใดสิขึ้นเสานี่ <laughs> โอ้ดูเนาะอันทั้งอันนั้นเอื้อยเพิ่นได้ซะ พอเฮ็ดหยังเด้นะ
ซอยปวกสบายดี
โอ้โดยโดยเดี๋ยวไปเบิ่งเด้อซะเด้อแป๊บนึง อืมอืมพี่น้องเอ้ย ใช้เลื่อยอันนี้บ่เจ้ากะที่ผ่านมากะ
โดย ใส่เลยแล้ว ตัดไม้
อ๋อโต ใช้เวลาจักนาทีอันนี้ฮะ
ก็บ่ถึง
แล้วแต่แล้วแต่อนาตามกำลังเขาเนาะ
โดย
โอ้เป็นไม้เปื่อยอย่างดีเลยอันนี้
แต่เราตัดไปเท่าว่าก็ขาด
โดยโดยอันเลื่อยแบบจับคู่ใหญ่นี่บ่ได้มีบ่อ้าย
ฮะ
เลื่อยแบบจับมันใส่สองคนน่ะบ่ได้มีบ่
มีแต่ว่าแขวมันเหี่ยนบ่ได้เอาบ่ได้เอาไปเหยียบแขวใหม่
อ๋อแขวแขวเฮียน
โดย
ก็เลยอันใช้งานบ่ได้
ใช้งานบ่ได้เลย
อ๋อได้เอาได้ใช้ได้เงาะนี่บัดนี้เนาะ
บ่ได้ โดย
โอ
มันไม้น้อยๆนะก็บ่ได้ใช้ใหญ่
้ โดยโดย
อันนี้ก็ แต่ปั๊มก็ เขาปั๊มคนเดียว
โอ
ปั๊มลง้คนเดียวแล้วก็ให้เมียฮ้อนซอย
โดยโดย
แต่ละต้นมันก็เขาปั๊มคนเดียว
โดย โอ้
ปั๊มคนเดียวก็ให้เมียฮ้อนซอย
ลึกเยอะอันนี้เนาะ
ด้วย
อืม
ตัวนี้ก็โตขึ้นคือกันแล้วปั๊มคนเดียวปั๊มแล้วก็
อืม
เมียมาฮ้อนซอย
โดย อันน่ะดำเนินการขึ้นโครงห้างนี่ได้จังมือแล้วนี่ฮะ
ก็เอามือเอาเข้าขึ้นเมื่อวาน
อ๋อขึ้นเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี่กับมื้อนี้ก็ มันนั่นแล้วฝน ฝนตกเช้าแล้วก็เอาขึ้น
อ๋อ
ฝนตกเช้าแนวบ่เช้าแนวแล้วมันก็ฝนห้ำกันเปียก
โดยโดยเพราะว่าอัน
โดย
ผ้าฝนก็ตกแน่มื้อนี้เนาะ
โดยโดย
ว่าได้อันคอยเฮ็ดคอยไปอันถ้าว่า
โดย
ถ้ารอแต่ผลนี่ช่วงสิบ่แล้วดอกเนาะเวียกงานก็
โดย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 
จำตั้งเทื่อได้แข่งเฮ็ดบ่อ้าย
ไม่ใช่แข่งเห็ด
อ๋อแข่งเฮ็ดเปียกเปียเลย
เปียกไป
ป๊าโธ่
โดย
ลึกอยู่ดอกนี่เนาะ อู้อันนี้ก็เป็นอะไรได้นี่เนาะ
โดย
เป็นพวกอะไรเก็บได้นี่เนาะ
โดย
ป๊าจักรถเบิดนี่นะ
ปืนนี่นี่มันปืน ปืนนี่นี่ปืนนั่นประมาณ จักล้อบ่เฮ้ย
อืมดูดูดู
หกล้อ
หกล้อ
ดู ล้อเล็กหั่นน่ะล้อที่ว่าจอดอยู่พุ่น
โอ้ อ๋อ
ล้อคันใหญ่ๆล้อจอดอยู่พุ่น
โดยโดยโดยโอ้เนาะถือว่า สุดๆเลยแหละเนาะนี่ก็
อันนี้ซื้อน้ำเขาอันนี้นะซื้อรถหนึ่ง
อืม โดยโดย
ตัวเงินข้างตั้งแต่เหิงมันเขาหาพ่อลงมาส่งให้
อ๋อ
รถเดียว
โดยโดยโดย โอ้ยเนาะอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งทางอันน่ะ
เลย
อ่าภรรยาเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดหยังอันนี้
เลย
เมามาหยังอันนี้ มาก็เหงาอันนี้เนาะ มาเจ้าว่านี่นะเอ้ย
โดย
โอ้ยโดยโดยอ่ะสบายดีเด้อ
สบายดี
อ่ะสบายดีพี่น้องเนาะ
สบายดีสบายดี
โอ้มาหยังปลาเห็ดปวกบ่นี่
โดย
เอ้านึกว่าเบิดยามนี่ยังมีอยู่นี่
โดย
อื ม มีไม้ร้อนเลยนี่เนาะ โอ้ ดึกดอนี่
เฮ็ดของฝากของตอนของเจ้า
อันนี้บ่
เลย
ของฝากบ่เสียงบ่นี่
เลย
เอ้าวางชั้นเนาะคือสิโชคดีแท้นี่
หนึ่งก็มีไหน
บ่ได้นัดได้มาอย่างจักดีนี่สิได้ของฝากแล้วนี่เนาะ
เลย
อ่าโดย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 อืมอืมเอาไปนั่งขูดอยู่พุ่นได้บ่
ได้อยู่
ไปอันไปมองอันหน้ามองทั้งผัวเจ้าผู้
ได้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 
มันจังได้อันบรรยากาศเนาะ
ได้
ผัวเจ้าก็เฮ็ดเวียกเจ้าก็นั่งขูดเฮ็ดนะ
เลย
ช่วงสิเข้าท่าสิเนาะ
ง่าย
<laughs> เฮ็ดปวกอันจิกบ่นี่ฮะ
โดย
อืม ไปพี่น้องเอ้ย มาพี่เด้อเนาะ ปู้ แล้วนี่ อ่าใกล้แล้วเนาะใกล้สิขาดแล้ว <laughs>
ใส่ขาดแล้ว
โอ้ย อ่าดูอ่าเดี๋ยวเฮายับมาพี่ก่อนเด้อ อืมเฮ็ดปวกนี่เป็นหาอยู่ไสนี่ฮะ
เอาอยู่
เอาก็กล้วย
เอา
จงไว้ให้อาย
ไม่
ฮะ
ละ
กล้วยใกล้นี่
ด้วย
หน่อย
อ้าวนี่โทษเด้ออันนี้นี่ไม่ฮะ
ไม่มือเปื่อน <laughs> มือใบเฮ็ดปวก้
<laughs> โอ เฮ็ดปวกออกอยู่กกล้วยนี่
เลย
เลย
เอามาพากันเอามาแกงกินหยกนึงว่ะ
เอา โอ
มันก็เท่า
้ อยู่ใกล้นี้อันนี้เนาะ
เลย
อันนี้จงไว้ให้อายนะ
โอ้โดยโดยโดย
ไปเอาเอาไปต้องไปปกเอาอันนี้ ยันเขาเห็น
อืมบ่ จะว่ายังอยู่อยู่บ่จักซะ
ยังกับมือหนาก็อายเทียมเอาเฮ้ย
<laughs> อ่าเนาะ อืม ก็ถือว่าในอยู่ในกินก็ใกล้ๆเนาะ
นี่
อืมถือว่า
นั่นน่ะป้าป้าข้างๆเฮือนนี่นะ ไปหาก็บ่เห็นว่ะจนหนาวจนสั่นก็บ่เห็นพระเจ้าคือว่าได้แท้ว่ะ
อื ม เลย ฟ้าหอมแท้นี่เนาะเฮ็ดปวกเฮ็ดปวกจิกบ่นี่ฮะ
โดย ที่ปวกเขาดอ
เฮ็ดปวกเขารอ
หนึ่งก็มีได้สิให้อายนี่
อืมเอ้าคือลายแท้
อ้ายเอาให้แล้วว่ะ
โอ้
เอาให้ของฝากของตอนญาติพี่น้อง
โอ้คือดีแท้
หนึ่งก็มีได้
โดยโดยโดย
เอามากินแรง
อยากได้แต่ของสดนี่แหละ
หนึ่งก็มีหนึ่งก็สดคือกัน
เอ้าเนาะมีแต่ของสดแท้นี่ ใช้บายมาก่อนเป็นได้นี่คือหอมแท้นี่ ป้าโธ่มันใหม่แบบขี้ตมยังติดอยู่เลยพี่น้องเฮ็ดปวก
โดย
ใส่เลยจักเขาก็ได้ไปเลยใส่
หากินยากเลยเจ้าน้อยก็เบิดเด้อเนาะ
โดย
แต่ว่ามันอยากยุ่งเวลามันเพมาจัก
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่ก็เบิดได้นี่เฮ็ดปวก
จักกะตินเวลามันเพมามันแปลงบ่เป็น
อื
มันแปลงบ่เป็น
ม
เอาไปห้ามเขาก็
อ๋อ
เขาก็เอาน้ำด้วยละ
จักจะปิงกันบ่
แสนสองแสนเลย
โอ้ก็เลยเลือกอันแบบนี้ดีกว่าเนาะ
หา เลย
หาเมื่อยก็หยุด
แม่ก็ยึด
หยุดก็พักเนาะเมื่อยแต่ตอนเฮ็ด
เลย
<laughs> อ๋อนี่นะเนาะ <laughs> กะว่าอันเฮ็ดจักมือสิแล้วอันชุดนี้นี่
ห้ามื้อ เพิ่นยังบ่พอคักอัน
อ๋อคือว่าพื้นนี่ยังบ่ทันได้เต็มแม็ก
โดย
ต้องรออันน่ะมาอีกก่อนเนาะ
โดย
โอ้ โดยโดยโดย โอ้ไม้ก็มีแต่ลำงามๆเนาะมีแต่ไม้เปื่อยไม้อันน่ะ ไม้เป้าว่านั่นน่ะ
บ่มีแต่ไม้หำอ้าว
เป็นยาง
เอา
เห็นบ่
โดย
ไม่หมาหมู
ไม้ละมุงเนาะเออแม่นแล้ว เดืองๆมันกินหมากได้เด้นี่
โดย
สมเปรี้ยวคักคือหยังนี่เว้ย แซ่บพี่น้องเอ้ยเนาะแซ่บบีดีแล้วแหละ
ต้นมันส้มก็ส้มต้นหวานก็หวาน
อืม อืม โดยโดยโดย เนาะ โอ้ ยังบ่หยุดอยู่ อันใหญ่ๆอันนี้โคลนี่เนี่ย ยกซอยกันเด้ตัวนี้เนาะ
โดย
ป๊าดโต ระวังเด้อเฮ็ดเวียกได้กระดูกหักเด้
เด้เพื่อนผู้นี้น่ะเฮ็ดเวียกมันได้นักบ่ได้ห่างออกในละหลังเนี่ย
อ่าน เฮ็ดเวียกหลายเด้ดูแลตัวของนำได้
เป็นนั่นนั่น
อืม
เป็นกระเพาะ
ปวดท้องหนอว่าเป็นกระเพาะ
อ๋อเป็นกระเพาะลมว่ะ
อ๋อเป็นกระเพาะลม
โดย
โอ้
กินพิษกะกินขี้กินพิษกะ กินนิดหนึ่งก็บ่ได้นะกิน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 แกงหน่อไม้นี่นิดหนึ่งก็ส้มนิดหนึ่ง
โอ้ยอย่าไปกินเด้อแกงหน่อไม้ การเป็นโรคกระเพาะนี่ซ้ำฮอดนั่น เอาอันน้ำฮดดูแหล้ว
เออ
อืม เจ้าเอาน้ำฮดใส่ดูแหล้วว้าย
เอาตอนนั้นนะ มันบ่มีแนวกินก็กินไปนี่แหละบ่มีแนวกินจังได๋ซะ
อื ม
คิดว่าตั้งแต่นั้นนะ แต่เขายังน้อย พ่อแม่เขาเลี้ยงก็มีแต่หน่อไม้นะ
กินแต่แกงหน่อไม้เนาะแต่ยังเด็กยังน้อยที่ผ่านมากะ แกงหน่อไม้แล้วก็อันหุงข้าวเจ้าเนาะ
โดย
โอ้ คักเด่น โดย
ยังดีมีมีมีผักแหวนนะ มีผักแหวนใส่เต็มกระโตกไว้เจ้า แซ่บปะโท
<laughs> เนาะสิพากันเลิกจักโมงนี่เฮ็ดเวียกนี่
อินตามดอกอินตามแต่มันมันเมื่อยแล้วก็เลิก
ยิงตามคันบ่เมื่อยก็มืดค่ำมืดก็อยู่นี่
โดย
อ้าวเนาะ
วันจนบ่
จะบ่ให้นอนทง
จนบ่เห็นรถลายมือ
เฮ็ดเวียกจนว่ามองจนลายมือจนบ่เห็น
โดย
ป๊าโธ่ดึกแท้เนาะเฮ็ดเอาแท้เอาว่าได้ดอกอันนี้ สู้ได้ดอกอันนี้ อืมดึกเลยเนาะ
อันนี้ก็ บ่มันอันนี้ก็เอามากินได้ยกหนึ่งนี่ก็กล้วยนี่ก็ดีจงไว้อ้ายนี่แหละ
อื ม มีกินอยู่บ่ คือสิให้เฮา
มีอยู่ มีก็แกงป้าแล้วเป็นแกงปลาขอแล้ว
อ๋อ ดูอันนี้นั่นคืออยากเอาให้เฮาเนาะ
โดยให้เจ้ามากิน
โอ้ยดูดูขอบใจหลายๆเนาะมาซะอ้ายเจ้ามานั่งนี่ก่อนซะเนาะเฮาก็มีแนวให้เจ้ามื้อนี้ ดูมีรางวัลมาให้เด้อมื้อนี้เด้อให้รางวัลอันน่ะ
โดย
เป็นกำลังใจให้เนาะครอบครัวเจ้าอันนั้นเด้อ
โดย
อ่าดูดูอันนั่งก่อนก็ได้เนาะ เอ้เนาะแต่ว่านั่งตลอบตาเพียบป้าเหี่ยมห้อยดีเนาะอ่ะอย่าพาเอาหนุ่มมือให้ <laughs> เนาะเจ้าก็หาบ่แม่นยาคูได้อีหนุ่มมือก่อน <laughs> หนุ่มมือนี่เห็นไม่ได้เฮาไม่ได้ตรวจน้ำยะทาให้ท่านแล้วขนมมือแบบนี้ <laughs> ไม่ได้ตรวจยะทาสะพีให้ก่อนนั่นแหล้วแบบนี้เนาะ เด้อเด้ออันน่ะ ก็เฮามามื้อนี้เนาะถือว่าช่วงเวลาค่อยค่ำแล้วล่ะเนาะ โดยก็มีอันรางวัลเด้อสิมาให้มื้อนี้เนาะเป็น อ่าทางพี่ใจดีพี่เจมมี่
โดย
อ่าอยู่ทางประเทศไทยเนาะเพิ่นได้รับได้ชมในคลิปที่เฮาเอาถ่ายลงมื้อนั้นเนี่ยเพิ่น
โดย
อ่าฝากเงินจำนวน อันน่ะหกร้อยบาทเนาะมาให้ชี้แจงการใช้จ่ายในครอบครัวเจ้าสองคนนี่แหละเนาะ
โดย
อ่าชื่ออยู่ชื่อกินหรือว่าชื่ออยากชื่ออยู่ชื่อกินนี่แหละ <laughs> โดยโดยอ่ามีหยังขาดก็ อ่าซื้อเอาเนาะแหลกเป็นนัวเป็นนายหมักพริกหมักเกลือ อ่าสิ่งที่มันขาดนั่นแหละเนาะโดยทั้งพีเพิ่นก็บ่ได้เจาะจงหรอกเนาะคือให้เฮาน่ะมามอบเป็นเงินสดให้เลย
โดย
โดยโดยโดยฮะสักแป๊บหนึงเด้อ
โดย
โดยเนาะโอเคเนาะก็ อ่าเงินจำนวนหกร้อยบาทแต่บ่เชียง แตกมาเป็นเงินกีบแล้ว
โดย
เป็นสองแสนห้าสิบพันกีบเนาะ สองแสนห้าสิบพันกีบเด้อเด้อ
โดย
แล้วก็มีอันน่ะหมังหุ่งเด้อหมังหุ่งนี่ อ่าหมังหุ่งนี่เฮาซื้อ อยู่อันพุ่นแหละอยู่บ้านคำน้อยอยู่รักสามสิบห้า
โดย
อ่าซื้อซอยแม่ค้าเช้าขายนั่นก็ซอยเพิ่นคือกันเพิ่นก็หาเช้ากินคำอันน่ะ ขายบางหุ่งได้แล้วก็ได้เงินนำไปซื้อข้าวซื้อข้าวโลกินอันนั้นก็บ่มีคือกันก็ได้เมา บางหุ่งเพิ่นซอย อ่าเพราะว่าบางหุ่งเฮาเมาละลายก็ได้มาแบ่งให้เจ้าน้ำมื้อนี้สองหน่วยเด้อ อันนี้นั่นเป็นซุกเดืองน้ำต้มเลย มีแต่ไปขึ้นแล้วก็พากันปาดกินเด้อเด้อ
โดย
เด้อโดย อ่ะเดี๋ยวเอาบางหุ่งไว้นี่ก่อนเนาะ โดย
ถ้าก่อนให้อ้ายเพิ่นขึ้นไปเอาอันหนึ่งนึงนิดปวงให้เจ้าก่อน
อ๋อเอาบ่เอาแต่ตัวนี้ก็ได้บ่เป็นหยังดอกเอาแบ่งยังว่าเฮาสิเอาแต่ตัวสดนี่ก็ได้คันให้เฮาให้คันให้เฮาเนาะ
โดยโดย
โดย
โดยโดยโดยเอาอ่ะ
อ่าตัวเด้อ
โดยโดยอ่ะเดี๋ยวค่อยขูดก็ได้เนาะ โดยโดยโดยอ่ะก็จังได๋ก็ให้ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นตัวแทนฝากขอบบุญขอบคุณทาง
โดย
อ่าพี่เจมมี่อยู่ทางประเทศไทยเนาะโดยเป็นเงินจำนวน สองแสนห้าสิบพันกีบเนาะอ่ะ
สาธุเด้อเอื้อยเอ้ยให้ ให้มาซอยผู้ทุกข์ผู้ยากเด้อเอื้อยเอ้ยให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งเด้อ สาธุตอนนี้ต่อไปให้ให้เจ้าอยู่มีลาภมีสุขมีลาภเด้อ สาธุ
<laughs>
ก็บ่ก็บ่เป็นอวยพรคือกันนั่นนี่ก็บ่หัน
โดยโดยอ้าวบ่เป็นหยังเนาะได้รับได้ถึงแล้วก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ
เลย ให้เราอยู่ดีมีแห้งงานเอื้อยก็ดี
โดยโดยโดยเจ้าเนาะ โดยโดยอาจึง
มาซอยน้องผู้จนนั่นนี่ก็ดี
โดยโดยอาจังใดก็ชี้แจงเราเด้อเงินจำนวนนี้ก็เนาะ
เลย เลยเลย
โดยโดยซื้อแนวอยู่แนวกินของชุมเจ้าหั่นแหละ
เลย เลย
อ่าเนี่ยบำรุงก็ได้เนาะเป็นนมเป็นเป๊ปดอกเป๊ปซี่หยังก็แล้วแต่เนาะ
เลย เลย
อ่าเพราะว่าเฮ็ดเวียกหนักอยู่แล้วเนาะ
เลย
กินก็ อ่าซื้อของมากินก็กินให้ของมีประโยชน์แน่เนาะ
เลย
อ่าบ่ให้กินพวกที่มันบ่มีประโยชน์แบบกระป๋องกระแป๊กเพราะว่าร่างกายเฮานั่นใช้งานพนักอ่าพนักงานนั่นหนัก
เลย เลย เลย
เนาะกินพวกอ่าเป็นนมเป็นหยังก็ได้มาเสริมเนาะ
ที่รถใหญ่มาบ่เจ้ามื้อนี้
รถใหญ่แต่ว่า อ่าสต็อปไว้ก่อนก็ได้เนาะ
โดย
เลย
ฝนตก
โดย
เพราะว่าเดี๋ยวเอ้ยพอเฮาซื้ออันเครื่องมาไว้มันเต็มรถแล้ว
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อหน้าเนี่ยสิเข้ามาเรื่อยอยู่ดอกเนาะ
เลยเลยเลย
โดยโดยโดยฮะสาวจังใดก็ถือว่ามอบเป็นที่เยี่ยมห้อยเนาะบัดนี้ก็ให้จุเจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮาก็สิขอตัวลุนทางบัดนี้เนาะ
เลย
โดยโดยอันสำหรับเฮ็ดปวกนี่ก็เพิ่นก็เป็นของฝากเนาะ
เป็นของฝากอ้าย้
โอ ยโดยโดยโดยฮะขอบใจหลายๆเด้อเนาะ
เด้อ
โดยโดยอ่ะกลับก่อนบัดอันสบายดีพี่น้องเนาะเอ้ยเนาะ
สบายดี
สบายดี
<laughs> อ่ะสู้ๆเด้อ
เลย
เด้อเด้อเด้อฮักแพงกันเด้อ
เลย
เด้อเด้อเด้ออ่ะมีหยังก็คอยเว้าคอยจาสู่ฟันกัน
อืม
จนฮอดสู่นิรันดร์พุ่นล่ะเนาะ
เลย
อ่าประคบประคองกันไปเนาะ
เลย
เด้อเด้ออ่ะเป็นกำลังใจให้เด้อเจ้า
อืม
อืมอ่ะโอเคเนาะ
อืม
อ่ามังหุงกันนี่เด้อปาดกินเด้อนี่บานคักเลยนี่กินกับข้าวนี่ว้าโต
อืม
เด้ออ่ะเขาขอไม้หน่อยเอ้ย
ขอแม่น
ขอขอขอไม้คืนแน่
เปื่อนหมดแล้วไม่อาย
<laughs> เจ้าอ้าวบ่เป็นหยังดอก <laughs> ได้อีดอก
เอาเอาเมื่ออันนั้น
โดยอ้าวบ้านนี้เนาะไล่ของฝากของต้อนมากะ ต่างคนต่างฝากกันเนาะ
เลย
อ้าวโต เนาะเนาะอ่ะขอบใจหลายๆเด้อ โอ้โดยโดยสาธุเนาะ โอ้พี่น้องเฮ็ดปวกขูดให้อย่างดีมีแต่หลอกจุ่มๆงามๆเนาะ
เลย
ฮะขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ เออโดยอ่า
สบายดีเพิ่นอากาศเด้อ
<laughs> ลูกศิษย์ได้นี่เนาะ ลูกศิษย์ลูกหาได้นี่เนาะโอ้ยดึกดีแล้วอันนี้เนาะเข้าบ้านเห็นซานพี่น้องเอ้ยก็ปลอดภัยเนาะ อ่าตั้งแต่เมียอยู่ผู้เดียวจังซี่ก็หรือว่าผู้อยู่คนเดียวก็มี อ่า องครักษ์ไว้ในเฮือนในซานนี่ก็ปลอดภัยเด้พี่น้องเอ้ย มันก็ได้เฮาได้ฮอนเนาะเวลาแขกคนมาก็ถือว่า เป็นป้องกันก็ว่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่เพิ่นบ่เสียงก็มีอยู่ตัวหนึงคือกันพี่น้องเอ้ย หักแห้งแพงได้พี่น้องเนาะสำหรับองครักษ์ของบ่เสียงพี่น้องเนาะ ฮะโอเคพี่น้องเนาะจังใดก็บ่เสียงก็สิขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะฟ้าฝนมาได้พี่น้องเอ้ยผู้ญาติปกเปกปกเปกอยู่ อ่าฝนตกดินอีกเลยนี่พี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่สำบายพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮะบ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางอ่าพี่แจมมี่เด้อเนาะอยู่ทางอ่าประเทศไทยพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ส่งเงินอ่าจำนวนหกร้อยบาทพี่น้องให้บ่เสียงนี่มามอบให้ทางครอบครัวของสาวซา กะบ่เสียงก็มามอบให้เป็นที่เยี่ยมห้อยแล้วพี่น้องเนาะดูก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพี่เจมมี่ก็ขอให้เพียงทางพี่เจมมี่จงมีแต่ความสุขความเจริญในการที่การงานนี่ก็ขอให้รุ่งให้เรื่องในการที่การงานตลอดไปเด้อเนาะสาธุพี่น้องเนาะ ฮะโอเคพี่น้องเนาะสิ่งที่ขาดไปบ่ได้พี่น้องเนาะบ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ อ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยที่เข้ามากดติดตามได้รับชม อ่าคลิปของบ่เสียงตั้งแต่ต้นจนจบพุ่นละพี่น้องเนาะแล้วก็ที่บ่ข้ามโฆษณาให้บ่เสียงพี่น้องเอ้ย จังใดก็ฝากอ่าพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่เสียงอีกต่อไปนี่เด้อพี่น้องเนาะให้บ่เสียงนี่ได้สร้างคลิปหาดีๆอีกต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับมื้อนี้ก็บ่เสียงก็สิได้ อ่าลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเนาะไว้มาพบมาเจอกัน ในคลิปหน้าอีกเด้อพี่น้องเนาะ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสู่คนเด้อพี่น้องเนาะสบายดี